จัดรถเก๋งเข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคันสำหรับใครที่กำลังตามหาสาย Honda City นะคะ ปี 2016 สีขาว 1.5S คันนี้ น้องแป๊บจัดมาให้อีกหนึ่งคัน แต่งล้อแม็กมาให้พร้อม มีประวัติไม่มีประวัติก็สามารถจัดได้เงินเดือน 12,000ก็สามารถครอบครองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของได้เลย ตัวนี้ผ่อนค่างวด 5,000 บาทตลอดสัญญา จองวันนี้เพียง 999 บาทเท่านั้นขับฟรียาวๆไปอีก 90 วัน มาพร้อมดอกเบี้ยสุดพิเศษมาให้พร้อมใครสนใจคันนี้มาจัดไปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอน้องแป๊บเสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้แป๊บจัดรถเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยสำหรับใครที่กำลังตามหา Honda City เครื่อง 1.5S ปี 2016 จัดราคาสุดพิเศษมาให้ผ่อนค่างวด 5,000 บาทเท่านั้นนะคะตัวน้องเพิ่งเข้ามาและแต่งแม็กมาให้จัดเต็มทั้ง 4 ล้อแม็กใหม่ยางใหม่ สภาพสวยๆ เดี๋ยวตามมาชมสภาพตัวรถทั้งภายนอกภายในใครถูกใจ เดี๋ยวตามมาชมคลิปนี้กันเลยค่ะ และนี่ก็คือรถเข้าใหม่มีมาให้อีกหนึ่งคันสำหรับสาย Honda City เครื่อง1,500สวยๆ กิ๊บๆกันไปเลยลูกค้า และที่สำคัญผ่อนค่างวดโคตรถูกนะคะเพียง 5,000 กว่าบาท ผ่อนสูงสุดได้ 84 งวด ใครอยากได้สาย Honda City สีขาว ฐานเงินเดือน 12,000 ก็สามารถออกรถได้ไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องค้ำประวัติดีจัดฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ คุณลูกค้าขาสำหรับคันนี้ เดี๋ยวน้องแป๊บพามาชมสภาพรอบๆคันทั้งภายนอกและภายใน มาชมด้านหน้ากันก่อนเลยสำหรับใครที่ชื่นชอบตัวนี้นะคะ Honda City กระจังหน้าสวยๆ มาพร้อมโลโก้ตรงกลาง Honda นะตัดกับสีดำและสีบรอนซ์สวยๆ แบบนี้เลย กระจังหน้าโฉบเฉี่ยวสวยงามมาก ตัวไฟนะคะ ไฟสวยเดิมอยู่ครบเป็นไฟหน้าแฮโลเจนส่องสว่างได้ไกล ไม่มีร่องรอยการแตกร้าวนะในส่วนของโคมไฟด้านหน้าต่างๆ สวยอยู่ครบทั้งซ้ายทั้งขวา ตัวนี้นะคะเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันใช้ง่ายออกง่ายและที่สำคัญผ่อนถูกมากๆ ตัวรถสีขาวเดิมโรงงาน รถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อไม่มีกรอไมล์และไม่มีรถติดแก๊สนะคะ ลูกค้าขาใครที่ชอบสาย Honda City คันนี้นะ รถสวยไม่จุกจิกแน่นอนลูกค้า นี่สภาพด้านข้างตัวรถนะในส่วนของตัวล้อกันก่อนเลยตัวนี้แป๊บจัดล้อแม็กมาให้ทั้ง 4 ล้อ และที่สำคัญลูกค้าตัวนี้นอกจากแม็กใหม่แล้ว เรายังได้ในส่วนของตัวยางปีใหม่ด้วย ยางปี 2024 นะคะ สัปดาห์ที่ 22 ตัวยางเป็นยาง 195/55 R15 เป็นตัวขอบยาง 15 ได้ล้อแม็กทั้ง 4 ล้อสวยๆ วัยรุ่นคนใดที่ชื่นชอบตัวนี้ลูกค้ารับคันนี้ไปไม่ต้องไปปรุงแต่งเพิ่มเลย ได้รถสวยๆ เราแต่งมาให้ครบเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะในส่วนของตัวล้อแม็ก ตัวด้านข้างนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระพุ้งแก้มด้านข้าง ในส่วนของกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถสวยๆ กระจกไม่มีรอยแตกรอยร้าวสวยเดิมอยู่ครบค่ะลูกค้าค่ะตัวนี้เขาออกแบบมารูปทรงโฉบเฉี่ยวสวยงามนะคะ body ของเขานะคะไม่ได้เล็กนะคะเป็นเครื่อง1,500กระจกเดิมโรงงานจากศูนย์เบ้ามือจับสีเดียวกับตัวรถ ตัวนี้นะคะแผ่นเพจจะอยู่ด้านข้างตัวนี้เลย สวยๆรถเดิมๆนะหัวน็อตไม่มีรอยขยับขับเคลื่อน สีขาวเดิมโรงงาน เดี๋ยวมาดูส่วนของตัวเม็ดอาร์คกันบ้างนะจ๊ะลูกค้า ตัวนี้เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุดนะจ๊ะรถเดิมๆไม่โดนข้างมาอย่างแน่นอนลูกค้าจ๋าแผงประตูด้านข้างตรงนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะคะ เปิดปิดนะคะ ปรับกระจกได้ปกติ ตัวนี้ก็จะเป็นคุมโทนด้วยสีดำตัดด้วยสีเบจสวยๆนะคะ กระจกเดิมโรงงานเม็ดอาร์คกลมสวย หัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยแกะนะลูกค้าเนาะนี่สามารถกดจิ้มดูแบบนี้ได้เลยลูกค้าแผงประตูเดิมๆอ่ะเดี๋ยวมาชมอีกฝั่งหนึ่งตัวนี้กระจกนะคะจากศูนย์ตัวนี้เราติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพพร้อมใช้งานไปเลยจ้ะคุณลูกค้าจ๋า นี่แผงประตูตัวนี้มีปุ่มล็อกเด็กมาให้เรียบร้อยความปลอดภัยมีมาให้ครบครัน แผงประตูสีดำตัดสีเบจสวยๆมาดูเม็ดอาร์คอีกฝั่งหนึ่งนะจ๊ะตัวนี้เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายกันแบบทุกจุดเลยจ้ะคุณลูกค้าจ๋า สวยๆตัวนี้ ภายในก็กว้างขวางนะคะ ใครสนใจตัวนี้ล้ออย่างที่บอกนะตัวนี้เป็นล้อแม็กทั้ง4ล้อนะจ๊ะลูกค้านี่แม็กสวยๆลายสีดำตัดด้วยสี two-tone สวยงามมากเป็นตัวยางแม็กซีดดอกยางหนาปีใหม่ ตัวยาง 195/55 R15 ทั้ง4ล้อเลยลูกค้านี่เป็นตัวยางสวยๆหนาๆสภาพพร้อมใช้งานเดี๋ยวมาชมสภาพด้านหลังของตัวรถกันบ้างตัวนี้ตัวรถเป็นสีขาวเดิมโรงงานโลโก้ต่างๆตัวอักษรโครเมียมต่างๆอยู่ครบนะคะ Honda City ตัว iVTEC ตัวนี้ด้านหลังจะประกอบไปด้วยนะคะเซ็นเซอร์กะระยะมาให้2ตำแหน่งไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆก็สามารถใช้งานได้แบบปกติเลยนะลูกค้าเนาะ ตัวรถสวยกิ๊บมากๆกระจกด้านหลังต่างๆตัวนี้เราเปลี่ยน ฟิล์มนะคะติดฟิล์มมาให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะใครสนใจตัวนี้บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆและสวยมากๆเลยนะคะตัวน้องเป็นสีขาวรอบๆคัน นี่ สวยเดิม ตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราแป๊บให้ดูในส่วนของตัวด้านหลังกันเลยนะคะกดตรงนี้ได้เลยนะคะเรา จะดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างสำหรับคันนี้กว้างขวางโอโถงนะจ๊ะตัวนี้ นี่ภายในก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะมีไฟด้านหลังมาให้พร้อมตัวนี้ มีในส่วนของตัว ยางอะไหล่นะคะ ตัวนี้ซีลเดิมโรงงานแม่ไม้แม่แรงนะ ตัวนี้ก็มีมาให้พร้อมนะจ๊ะ นี่สภาพสวยๆ หัวน็อตเดิมโรงงานจ้ะคุณลูกค้า นี่ไม่มีรอยแกะรอยแงะนะคะ เม็ดอาร์คกลมสวยด้านหลังรถเพิ่งเข้ามาจากลูกค้าจ๋า ใครที่ชื่นชอบตัวนี้นะบอกได้เลยว่าด้านหลังเดิมๆนะคะ นี่มาดูในส่วนของตัวเม็ดอาร์คนะ ตัวนี้ก็จะเป็นมีฝุ่นเล็กๆน้อยๆนะลูกค้าเนี่ยแป๊บทำความสะอาดเช็ดล้างให้ อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของล้อด้านหลังกันบ้าง ตัวรถซ้ายขวาหน้าหลังไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกปกติอยู่ครบ ตัวล้อแม็กต่างๆนะคะ อย่างที่บอกตัวนี้แป๊บให้ยางปีใหม่ทั้ง 4 เส้นให้เห็นกันแบบทุกล้อกันไปเลยลูกค้า ตัวยางแม็กซีดขอบ 15 สภาพดอกยางหนาร่องลึก อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัว ด้านหลังกันบ้างนะคะ อีกฝั่งหนึ่งตัวนี้ในส่วนของปุ่มล็อกเด็กนะคะ ก็มีมาให้ทั้งสองฝั่ง ตัวนี้นี่ ในส่วนของตัวกระจกต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกเดิมโรงงานเดี๋ยวแป๊บเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่นะ ตัวนี้ฟิล์มอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะ ตรงนี้เดี๋ยวเราติดฟิล์มให้ใหม่นะจ๊ะ สภาพสวยๆกระจกเดิมโรงงาน ในส่วนของประตูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะตัดด้วย ตัวพลาสติกขึ้นรูปคุมโทนด้วยโทนสีดำตัดด้วยสีเบจกระจกนะคะ ตัวนี้ก็สามารถปรับแบบไฟฟ้าได้เลย หัวน็อตเดิมนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวเม็ดอาร์คกันก่อนเลย ตัวนี้เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายกันแบบทุกจุดเลยลูกค้า ให้เห็นความเดิมๆนะคะ ใครที่ดูรถไม่เป็นก็สามารถมาชมดูรถก่อนได้ ดูคลิปนี้ได้เลยนะลูกค้านะ เป็นประโยชน์แก่ลูกค้าแน่นอน พื้นพรมต่างๆนะคะ ตัวน็อตต่างๆ สวยอยู่ครบ พื้นพรมสีดำ ตัวนี้รถบอดี้ไม่ได้เล็กนะลูกค้าเนาะ จัดว่าสภาพพอเหมาะเลยนะคะ ตัวนี้ติดทั้งคาร์ซีทสำหรับเด็กอ่อนได้ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ครบนะคะ ตัวนี้นั่ง 2-3 ท่านได้ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะผ้าสีเบจคุมโทนด้านบนฝ้าด้านบนสะอาดใหม่กิฟ 99% ได้เลยนะจ๊ะ ตัวนี้เราทำความสะอาดมาให้พร้อมแล้วนะจ๊ะลูกค้า ใครที่ชื่นชอบตัวนี้นะคะน้องป๊าบอกเลยบอดี้ไม่เล็กนะคะ สภาพโดยรวมก็คือสวยงามมากนะคะ ลูกค้า อ่ะเดี๋ยวมาชมในส่วนของ สภาพภายในตัวรถกันบ้าง ตัวนี้เบ้ามือจับสีเดียวกับตัวรถนะจ๊ะ นี่ สวยๆกิ๊บๆเลยลูกค้า กระจกเดิมจากศูนย์ ตัวนี้นะคะ กระจกฝั่งคนขับปรับออโต้นะคะ กระจกมองข้างต่างๆ ก็สามารถปรับไฟฟ้าได้เลยลูกค้า ตัวนี้หัวน็อตต่างๆ สวยเดิมอยู่ครบนะคะ ไม่มีโดนข้างมาอย่างแน่นอน เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัว เม็ดอาร์คกันบ้าง เม็ดอาร์คตรงนี้ก็สวยเดิมอยู่ครบนะคะ รถไม่มีโดนข้างมาทั้ง 4 บานประตูทั้ง 4 ฝั่งนะจ๊ะ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะ ผ้านะคะ พื้นพรมต่างๆ สวยๆ ตัวนี้มาพร้อมกับกุญแจรีโมทนะคะ ก็มีมาให้ถึง 2 ดอกกันเลยลูกค้าจ๋า พวงมาลัยมี SRS Airbag คู่หน้า ตัวนี้เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนิดนึงนะคะ ตัวนี้เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 124,204 กิโลเมตรเท่านั้นนะจ๊ะ ถือว่าใช้งานมาค่อนข้างจะแบบไม่เยอะนะลูกค้าเนาะ ตัวนี้หน้าจอฟังก์ชันต่างๆ รับสายวางสายได้ตัวนี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบก็มาจัดไปได้เลยจากคุณลูกค้าค่ะ สวยๆ กิ๊บคลิปคอนโซลด้านหน้าสีดำ ในส่วนของตัวปรับนะคะ ช่องแอร์แบบอนาล็อกใช้งานได้ง่ายตัวนี้ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็จะมีช่องใส่ของใส่แก้วต่างๆ มีมาให้ครบนะคะ มี power outlet ตัวนี้ช่องเสียบ USB มีมาให้พร้อมเลยลูกค้า ในส่วนของตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินั่นเอง เบรกมือใช้งานได้ปกติ ช่องเก็บของต่างๆ ก็มีมาให้ครบนะจ๊ะลูกค้า ตัวแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนตัวนี้นะจ๊ะลูกค้า ตัวเบาะก็อย่างที่บอกเป็นเบาะผ้าสวยๆ เดี๋ยวมาดูฝ้าด้านบนกันบ้างตัวนี้ ก็จะมีในส่วนของตัวกระจกนะคะ ตัวม่านบังแดดมีมาให้ทั้งสองฝั่งนะจ๊ะ ตัวนี้กระจกยังสวยเดิม ไฟด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็สามารถใช้งานได้แบบปกติเลย ด้านบนนะคะ ฝ้าด้านบนต่างๆ ราวจับตรงนี้ก็มีมาให้สวยๆ กิ๊บๆเลยตัวนี้ ใครที่ชื่นชอบสำหรับสาย Honda City ตัวนี้เหมาะมากๆเลย เดี๋ยวมาลงมาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเปิดปิดห้องเครื่องนะคะ เปิดปิด เชื้อเพลิงเติมน้ำมันตรงนี้ได้เลยนะลูกค้าเนาะ ใครที่ชื่นชอบนะคะสำหรับคันนี้บอกได้เลยว่าตัวน้องสวยงามมากจากคุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวแป๊บพามาชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์หรือว่าห้องเครื่องกันบ้าง อ่ะเดี๋ยวเถิบมาดูในส่วนของด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งตัวนี้ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่กระพุ้งแก้มตรงนี้นะคะ กระจกก็เดิมๆนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะจ๊ะ ตัวล้อทั้ง 4 ล้อก็เป็นล้อแม็กสวยๆ ลูกค้าไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้ว ยางปีใหม่ปี 2024 ยางแม็กซีด ล้อแม็กสวยๆ ดอกยางหนาร่องลึกสภาพพร้อมใช้งาน คันนี้นะคะมีการตรวจเช็คจากบริษัท นี้เลยนะคะทีเชอร์ตรวจรถโดนใจลูกค้าสามารถสแกน QR code ได้เลยนะว่าตัวรถสวยๆ เดิมๆนะคะ ตรวจเช็คมากกว่า 200 74 รายการกันเลยนะลูกค้านะ ลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยว่ารถที่นี่นะคะ เราเน้นรถสวยคุณภาพเกรด A ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อและไม่มีกรอไมล์เดี๋ยวแป๊บพามาชมในส่วนของตัว ห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500นะ เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้ม ตัวรถเพิ่งเข้ามาคานหน้าเดิม ฝากระโปรงเดิมมีมอกตรวจเช็คมาให้ก่อนออกรถแป๊บทำความสะอาดมาให้นะลูกค้าเนาะตัวนี้สวยๆเดิมๆนะคะเม็ดอาร์คกลมสวยทุกจุดเรียงรายมาให้เห็นแบบเด่นชัด ห้องเครื่องเม็ดอาร์คอาร์ตแต้มสีต่างๆ ก็มีมาให้อยู่ครบตัวนี้เป็นเครื่อง 1,500นะคะ รุ่นประหยัดน้ำมัน ก่อนออกรถน้องแป๊บมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ ตรวจเช็คในส่วนของตัวแบตเตอรี่ ตรวจเช็คจากช่างชำนาญการมากกว่า 30 รายการให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ เครื่องยนต์เงียบ เครื่องเสียงเงียบนะคะ ตัวนี้ ห้องเครื่องเดิมๆแบบนี้เลย ใครที่ชื่นชอบตัวนี้นะแป๊บบอกเลย สามารถจัดมาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ใครที่ชื่นชอบในส่วนของ Honda City 1.5S คันนี้ปี 2016 นะคะ สภาพสวยๆนี้แป๊บจัดราคาสุดพิเศษมาให้ อยู่เพียงแค่ราคา 319,000 บาทเท่านั้นนะ ลูกค้าที่สนใจคันนี้ ก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์นะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ 5,000 ผ่อน 5,000 กว่าบาทเท่านั้นจ้ะคุณลูกค้าค่ะผ่อนสูงสุดได้ 84 งวด ใครที่ชื่นชอบคันนี้นะคะ ก็สามารถสอบถามติดต่อนะคะหาน้องแป๊บมาได้เลย เดี๋ยวแป๊บจะมาย้ำสเปคโปรโมชั่นกันอีกครั้งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้า Honda City ที่แป๊บพามาชมวันนี้นะ ได้ชมทั้งภายนอกและภายใน คุณลูกค้าคนใดที่สนใจอยากจะได้รถเก๋งเครื่อง1,500สีขาวคันนี้สาย Honda รถแบรนด์หลักนะคะ ตัวนี้นะแป๊บจะมาย้ำโปรโมชั่นและสเปคให้อีกครั้งตัวนี้เป็น Honda City 1.5S ปี 2016 นะคะ ตัวนี้ราคาตัวน้องเพียงแค่ 319,000 บาทเท่านั้น ผ่อนสบายกระเป๋าอยู่เพียง 5,000 กว่าบาท ผ่อนยาวๆ 84 งวด ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดี ก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย วันนี้แป๊บจัดโปรโมชั่นมาให้จองเพียง 999 บาทเท่านั้น ใครที่ดูคลิปนี้มารับส่วนลดทันทีไปอีก 5,000 บาทนะคะค่ะฟรียาวไปอีก 90 วัน จัดแคมเปญดอกเบี้ยสุดพิเศษมาให้ใครที่ชื่นชอบนะคะคันนี้ก็สามารถโทรสอบถามน้องแป๊บมาได้เลยที่เบอร์ 0611786999 ฝากไว้ด้วยนะคะ สนใจคันนี้ก็สามารถโทรหาน้องแป๊บมาได้เลยนะจ๊ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ ใครที่ชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ต้องการรถสวยออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากฐานเงินเดือน12,000รับคันนี้ไปครอบครองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของได้เลยนะคะ บ๊ายบาย